ดูดูดู ไม่ไม่ต้องไม่ปล่อยปล่อยปล่อย นี่เห็นไหมหน้ากล้องเหมือนคลิปเลย
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่เป็นเสียงของเด็กสนุกนะฮะ
ไม่เป็นไร
เนื่องจากตอนเช้าสมองยังไม่
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร
setting เท่าไหร่นะฮะก็เลยทำการหงายเงือบไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่สิ เอาใหม่
ไม่ต้องไม่ต้องสู้
เออ เอาใหม่ เอาใหม่
เอาเอาเองเอาเองเอาเองเก่งเก่งเก่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่ เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขาอ่อนไม่เป็นไร
เออ เออ
เก่ง
อู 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 เอาลงมา เอาใหม่ โอ้แค่นี้เอง เล็กน้อยมากใช่ไหมลูก เออ ไป ไปอีกรอบ ไป ไปอีกรอบ อีกรอบไอหัวฟู เนี่ยเห็นละเลนจะเศร้าทั้งทีละเลนจะเศร้าทั้งทีละ
ให้หัวฟูกันค่ะ
สมองท่านได้ setting นะ
มารีบลูกอ่า
อ่ะอ่ะ
เอายางมาลูก
ลงมา ลงมาเร็วเกาหลี
มาแล้วไม่ลูกได้ได้
เป็นเด็กเกาหลีนะ นอนตะแคงนะใช่ไหมเนี่ยเอาลงมา
มามามา
ลงมา สวดเด้อเท่จริงๆเลย
สี่สี่
อ่ะไปไหม ไหวไหมไหวไหมพี่
ปักกิ๊บตรงนี้
ไหวเปล่า
อืมอืมอืม
แต่มันไม่มีสี
เอาอีกรอบหนึ่งมา
ปักกิ๊บไม่หมดแล้ว
มา
อืมมาก
อ่ะ มาเจ๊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  เจ๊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 แค่นี้เอง easy มากๆแล้วใช่ไหม
ไม่
ใช่ไหมสบายไหม ยังไม่พอยังไม่พอ เอามา อ่ะ อ่ะ อ่ะลงมาอีกรอบนึงแล้ว yes sir โอเคโอเคนะโอเคไหมกูดไหม กูดไหม ไม่สนเลยเออไปเล่นต่อรถงายทวนอีกรถ เนาะเอางายด้วยทั้งนั้นนะ
ด้วยจิ้งจก
อย่าไปนะจิ้งจกนั่นน่ะ
ไป
อย่าจับไปที่